โอ้ขี้นกเขาเป้าปู่บุญเนี่ยเห็นไหมมีคนรู้นี่คือพระปู่บุญ
อืม
และสองหน้า พิมพ์นี้จริงๆเป็นพิมพ์เดียวกับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ผมชอบพระเนื้อนี้ รู้ไหมเพราะอะไรเพราะพระองค์นี้เนื้อพระทำจากพระเก่า พระกรุ
อืม
ที่แตกจากกุวัดพระศรี
อ๋อ
กุกุมเหสวนกุผงสุพรรณน่ะ
อ่า เอามาเอามาเทใหม่ใช่ไหมพี่
นี่แหละครับเขาที่เรียกว่าเป็นพระที่ได้มวลสารจากพระกุที่ฤาษีสร้างและเสกมาแล้ว
อืม
บูบุญมาสร้างกำกับสำทับไปอีกเขาเรียกดีนอกดีใน
ใช่ พลังคูณสองอ่า สร้างจากเหนือพระชินที่แตกหักนำมาล่อสร้างได้พลังจิตผู้บุญและพระกุที่ฤาษีเสกอ่า
นี่
ผู้บุญเนื้อชินขี้นกเข่าเป้าครับพี่
อ่า อยากรู้ตอบให้